ที่จังหวัดปทุมธานีก็เช่นเดียวกันนะครับจัดสถานที่พักพิงให้กับสัตว์ด้วยครับ ทางด้านของอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ประชุมหารือร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับอนุญาตให้ใช้พื้นที่100ไร่เพื่อจัดสร้างสถานที่พักพิงสงเคราะห์สัตว์ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ประชุมหารือร่วมกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเรื่องการขอรับการสนับสนุนพื้นที่กรมประชาสัมพันธ์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เนี่ย100 ไร่ครับเพื่อจัดทำโครงการจัดสร้างสถานพักพิงสงเคราะห์สัตว์ซึ่งก็ หมายรวมถึงสุนัขและก็แมวจรจัด เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีรวมทั้งเป็นการลดจำนวนสุนัขและแมวจรจัดนะครับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้เป็นความร่วมมือกันครับระหว่างกรมประชาสัมพันธ์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่ดำเนินการร่วมกันโดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อนุญาตให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีใช้ประโยชน์ที่ดินของทางกรมประชาสัมพันธ์และก็ให้แนวทางในการก่อสร้างอาคารไม่ควรสูงเกิน2ชั้นและก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่เป็นโลหะเพื่อไม่ให้กระทบต่อการส่งสัญญาณคลื่นวิทยุด้วยครับ